สวัสดีครับวันนี้มาหว่านแหครับ กับทีมงาน
คุณกล้องอยู่คุณกล้องคุณกล้องกล้องหลักอยู่คุณ
<laughs> กล้องหลักก่อนเลย
อย่าแม่สิไปทางนี้เนาะ
ทางไหน
วันนี้
นี่ดิเอานี่บ่แม่นบ่ เฮ็ดได้สิมีสายบันไดมัน
กินลงไปเลยทั้งหมดเหรอ
เนาะ
ด้วยแหสิบสองศอก
โอ้ยบางวงสวิงแล้วเนี่ยครับ
โอ้โหหนังบ่เนี่ย
ไปแล้วครับ ฮึบ
ไป
ต้องหาไม้เขี่ยแล้วครับ ปกติก็ใช้เชือกฟางเป็นสายก็ได้นะครับ ต้องลงแล้วครับ
เมื่อเมื่อชีพเขาอ่อนพุ่งเหลาตามรถดิ
อยู่เหรอ
เมียนครับ
ไปดิ
แต่ว่าลมเนี่ยกู
อืม
ลมตีนมัน แต่ว่าป่ามันมันมันไม่ปลาดุกไม่ปัญหาหรอก
ก็ขอดิ
ฮะ
ก็ขอดิ
โอ้ติดแล้วครับติดแล้วเดี๋ยวรอสักครู่ครับสักครู่
ไฟฟอดขึ้นมาแล้วบัดนี้
อือหือ
เบิ่งฮีโฟแล้วดิ
ไอ้ <coughs> บ่ได้เอาลงปลาดุกเนี่ย
ครับ
แต่ลงแต่ปลานิ่นกับปลาตะเพียนกับปลาอิหยังก็
น้ำเนี่ยคือ คือต้นแห้งของมัน
อีสบบ่
ฮะ เอามันลงหอม
ครับจะลงแล้วครับ
เห็นบ่
น้ำลึกมากนะครับอ้าว
เลิกอยู่เนี่ยนะ
ลงเยอะดิ
น้ำน้ำลึกนะ
บ่ฮอดบ่
เฮ้ย
ครับ
บ่ฮอดดินบ่
โอ้โหนะครับ
น้ำเลิกเนี่ย
คืนก่อนอะ
โอ้ จากคำเตือนของทั้งสองผอนะครับน้ำลึกครับ
ก็ ปลอดภัยนะครับเพราะว่ามีคนดูเยอะนะครับ
นี่นะครับของของไว้ดูต่างหน้าครับเดี๋ยวเกิดไว้ให้ดูกิ่งเดียวเออ
ถ้าขี้ฟูน้ำก็ยังเป็น
เออ
มีคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานอยู่ครับว่าไม่มีใครขันกันแกล้งครับ
เรา เราตายจังไหนมาทีเราตายจังไหน
เงินหลาย
<laughs>
เราตายจังไหน
แต่ควายก็มุดว่าเฮิงเลยครับมันน้ำลายแล้ว
อืม
มาแล้วครับมาแล้ว
บ่เอาแล้วเนาะปะคอ
เอาละ
เลิกเลิก ของเขาสุกไอ้ขุดสั้นจากหลอกลงไปนอกก็เห็นเนี่ย
อื ม
ต้องการดินให้มากที่สุดเอาไปถมสาพุ่น
ครับ
รอชมครับ
มันจะได้ฟโต้อยู่บ่ ไม่เหมือนเด้
ตะกี้บ่ได้เอื้อนกูคือเด้เอื้อนในหมันเนี่ย
<laughs> เอาละครับ
ไอ้หมันซั่นว่ะ
มาแล้วครับ
เออเรียกก็คันว่าเอินมาเมื่อกี้กลางแล้วครับเด้
เออ
มึงเนี้ยมว่า
ฮะ
มึงเนี้ยมว่า
บักแหนมว่ะ
เออ
บักแหนม
ด้วยแหสิบสองศอก แหหมานครับ
บ่ถือครับเออ
บักแหนมผู้อันเที่ยวไปเที่ยวที่ฮ่องกงนี่นะ
มันอีกตัวเลยครับ
หืม
นี่ปลาอีกตัว
แสดงว่าป่ามันเศร้าห่มไหม ป่าเศร้าห่ม
อ๋อ ส่งผมตัวเหี่ยง
ปุ๊ด โอ้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนสระครับ
เดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวสาบติ เอาครับ
มันลึกครับสระนี้
ตามนั่นแหละครับตามเห็นนั่นแหละ
บ่บ่แม่นมันออกแล้วบ่ อืม
ดูการ
มันออกเบิดนั่นนำมาพุ่นบ่
ดูการกระโดดน้ำง
ปีนี้น้ำไม่ได้ท่วมจักเทื่อนี่แหละสูงสุด น้ำไม่ได้ลวดที่จัง ปีกาย
มีกายเด่นดอกอันมันสิดวดนะครับ
แม่ปีนี้น้ำบ่ลวดจักเทื่อ
ออกพอดี ออกน้ำน้ำพอดี
อันนั้นออกได้ก็เก่งเจอเพราะว่ามันสั้นได้ถอดมันน่ะ นี่คือน้ำสูงสุดประจำปีแล้ว
บรรยากาศครับ นะครับก็ย้ายสระนะครับ ต้องโยนหินถามทางก่อนนะครับ ต้องโยนหินถามทางให้ปลามัน
ก็ให้ล้วนๆพูดมันอยู่ในป่ามันบอกมา
นะครับโยนแล้วครับ
พูดทั้งหมดบันไดมันมา
ปลาก็จะมาครับ
ป้าเคยกินอาหารเนาะมันสิมา น้ำใสตุงเลย
รอสักครู่ ซุ่มตัวง่ายเนี่ยมันปลาตะเพียนปลานี่ละ ตัวง่าย
นะครับมัน
มันได้บ่
รอชมครับเมื่อกี้ดูกระโดดน้ำก็สะใจแล้วครับ
หอนเนาะ
เอาหินทำทางก่อนครับ <laughs>
มันบอกมาสิ มันบอกมา
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับปลามาแล้วครับ
สุดแล้วแต่วาสนา
จด จด โอ้โห
ไป มึงชื่อมาอีดำลงน้ำบ่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ต้นนี้มีหมากครับเดี๋ยวผมจะเอาหมากมันลงมาให้ท่านผู้ส้มจิ้มนะครับนี่ ไว้นะครับ
มา สมอ
อ่าสมอสมอ กินกันนะ
ดูดูหมักสมอก่อนนะครับ
สมอครับ งานี่ ซูซีกับงาหมักกัน หมักไอ้นั่นครับงาหมักขามครับแข็งครับนี่
แข็ง
ปีนปีนเนี่ยบ่มีหลุดครับ โอ้
<laughs>
โอ้ โอ้เจ็บถึงงางางาพลอยครับ
สมอครับ
มากินแล้วครับ เป็นยังครับโอกาสนะ
ดึกคอนดึกคอน
โอ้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  นี่ดิ หมอ
ใส่เลย ดูครับ
เปรี้ยวนะครับเปรี้ยวมอ
ชั่ว ไม่ได้ครับ ผลไม้โบราณครับ
迫る初夏
ผลไม้ตามฤดูกาลครับ
地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go!
เอาไปแกงใส่ปลาครับ
Go! Let's go! 輝くマシン、ライダーライダー
เดี๋ยว ลงมาแล้วก็จะชิมให้ดูด้วยนะครับ
仮面ライダー、仮面ライダー、
ส้มหมอ
ライダー、ライダー。
เอาดูฝั่งนี้ครับ แห่ไหลความสนใจครับจุด เอาอีกครั้งหนึ่งครับ
迫る初夏
แห่เราจะลงสามครั้งนะครับ อันนี้ส้มหมอส้มหมอ
悪魔の軍団、我が友狙う黒い影、
สมอดีครับ สมอ ต้นสมอครับ
世界の平和を守るため Go! Go! Let's go! 真紅のマフ
นี่ครับ มันจะออกผลอย่างนี้ครับ
ラー、ライダ
เอาไว้ต้มใส่ปลาหลดครับ
ー、ライダー、キック。仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。
เป็นยังไงบ้างครับ เหนื่อยหอบ
ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับ
<laughs>
ร่างกาย
แต่บุคคลมีแห้ง
เอาอีกหนึ่งครั้งครับปลามันหลบอยู่ใน
ฮะ
ในร่ม
แยกมันต่ำๆพอเนาะ
โอเคไปแจนู้นครับ <laughs> ไปแจนู้น เดี๋ยวเราจะไปอยู่มุมนู้นกันนะครับเดี๋ยว รอซ่อมแหแป๊บหนึ่งรอเอา กิ่งไม้ออกจากแหนิดนึงครับ ก็มี ได้สมอมาได้บักสมอมานะครับ แล้วก็มี
เฮ็ดแหเลยบ่คือหม้อ
<laughs> ตึกแหได้หมักสมอนะครับ ตึกแหได้หมักสมออันนี้บักพริกครับ อันนี้ข้าวคั่ว ที่ขาดไม่ได้คือผงชูรสและเกลือจะมายอกใส่กันทำ ทำเป็นแจ่วเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะครับ
พริกใส่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสัดส่วนทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ
อันนี้คือ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว
ใส่กี่เปอร์เซ็นต์ครับข้าวคั่ว
อ่า อ่าตัวนี้ให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าประมาณสี่สิบห้าออนครับสี่สิบห้าออน ตัวนี้เป็น ขอปิดโลโก้นิดนึงนะครับเพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวโดนแบนครับเขาปิดโลโก้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแบนแต่ว่า ก็รอสปอนเซอร์ทาง
<laughs>
ท่านใดสนใจก็สามารถสนับสนุนได้ อันนี้ใส่ไปก็ประมาณ สิบกรัมครับ
แล้ว แล้วแต่คนชอบครับ
ครับ แต่ว่าไคลแม็กซ์ของมันก็คือช่วงนี้ครับ เราจะ การนี่ครับ
<laughs>
นี่ครับ
ยอกใส่อันนี้ด้วยไหมครับ
โอ้ไม่ครับตัวนี้ต้องกัดนะครับกัดให้มันเป็นเปียงออกมาให้ให้ให้ติดน้ำลายอ่าเปียกๆนิดนึงนะครับ น้ำ
ลองลองครับ
นี่นะครับการการ นี่นะครับอ่า กัดแล้วมันจะมีน้ำกระชอกออกมานิดนึงในส่วนของอ่า ส้มมอตัวนี้ไม่ต้องปลอกเปลือกนะครับไม่ต้องปอกเปลือกนะครับตัวนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็ นี่นะครับหนักเลยนะครับ ยัดเข้าไปที่กระพุ้งแก้มนะครับ
โอ้ โอ้ my god <laughs>
ยอดเลยครับผม
ไปหาปลาได้หมักสมอเด้อ
อืม อ
เดี๋ยวไปื
ม
โอ้มันเริ่มร้อนแล้วเนาะอ้ายไปเก็บมาได้สองสามหน่วย
อ่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู คุณรู้สึกอย่างไรที่หว่านแหแล้วไม่ได้ปลา
ไม่ไม่ผ่านนะครับวันนี้ไม่ผ่านไม่ผ่าน โอ้มีแต่น้ำนะเนี่ยโอ้ยนี่อะไร
ต้องไปดู
ต้อง
อวัยวะเพศแล้วว่าด่างหรือไม่ด่างนะครับ คนหำด่างไม่ได้นะครับเนี่ย ก็มาหว่านแหนะครับกินปลากัน ไปเยี่ยมพี่ชายนะครับ กินปลาสานี้ก็สองสามครั้งแล้วลงคลิป บรรยากาศช่วง จะเข้าหน้าหนาวปลายฝนต้นหนาวนะครับ ขอบคุณท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้า
มีแน่นอน
มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะไปหาซื้อปลาตลาดมา สักสองสามโลมาย่างนะครับ ในคลิปนี้สวัสดีครับ
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go! Go! Let's go!